มาครับ Shopee Candy ด่านที่ 854 กัน 7 ลูกกลิ้งสีน้ำตาลกับ 43 บล็อกน้ำแข็งที่ต้องทำลายให้มา 20 มูฟ ระเบิดมาครับ มองหาไอเทมพิเศษไว้ก่อน จะรวดมา มองหาที่พิเศษไว้ก่อนนะครับ ลุ้นกงจักรหลากสี โอ้โห ดันกลายมาเป็น ไอ้นี่ซะได้ จะรวยอีกหนึ่งลูก เหลือ8โมงแล้วครับตอนนี้ เอาระเบิดดีกว่า ของจักรหลากสีมา ระเบิดมา วางระเบิดรอบเมือง ติดอีกแค่หนึ่ง ลูกกลิ้งสีน้ำตาลนะครับ ปิดท้ายด้วยกงจักรหลากสี เก็บสีน้ำเงินดีกว่าครับ แต่อันนี้ไม่ยากนะครับ สนุกดี ไอเทมเยอะนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามและคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ3ดาวจัดไป